สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ FinSight AI Podcast ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวการเงิน และการลงทุนในโลกเทคโนโลยี ผมทีโอครับ
และมินตราค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จากจีน ที่หลายคนรู้จักกันดีอย่าง Tencent นั่นเองค่ะคุณทีโอ
ใช่ครับ Tencent ไม่ใช่แค่บริษัทอินเทอร์เน็ตธรรมดา แต่เป็นอาณาจักรดิจิทัลที่แท้จริง ตั้งแต่โซเชียลมีเดีย เกม การเงิน และอีกมากมายเลยนะครับ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะคุณทีโอ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงความยิ่งใหญ่ของ Tencent เรามาทำความรู้จักกับจุดเริ่มต้นของพวกเขากันก่อนดีไหมคะ
ได้เลยครับ Tencent ก่อตั้งขึ้นในปี 1998 โดยโพนี่มาหัวเทง และเพื่อนร่วมงานอีก 4 คน จุดเริ่มต้นของพวกเขาคือโปรแกรม Instant Messaging ที่ชื่อว่า QQ ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วในจีน และเป็นรากฐานสำคัญของ Tencent ในเวลาต่อมา
QQ นี่ถือเป็นตำนานเลยนะคะ แต่ถ้าพูดถึง Tencent ในปัจจุบัน คนส่วนใหญ่ก็น่าจะนึกถึง WeChat เป็นอันดับแรกเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ WeChat เปิดตัวในปี 2011 และพลิกโฉมการสื่อสารในจีนไปอย่างสิ้นเชิง จากแค่แอปแชท มันได้พัฒนาไปสู่ซูเปอร์แอปที่มีฟังก์ชันหลากหลาย ทั้งการชำระเงินออนไลน์หรือ WeChat Pay โซเชียลมีเดีย บริการสั่งอาหาร เรียกแท็กซี่ และอีกมากมายเลยนะครับ
เหมือนกับว่าเราสามารถทำทุกอย่างได้ในแอปเดียวเลยนะคะ ไม่น่าแปลกใจที่คนจีนแทบจะใช้ชีวิตอยู่บน WeChat เลยทีเดียว แล้วนอกจาก WeChat แล้ว Tencent ยังมีธุรกิจอะไรที่โดดเด่นอีกบ้างคะ
แน่นอนครับ ธุรกิจเกมคืออีกหนึ่งเสาหลักที่สำคัญมากของ Tencent พวกเขาเป็นเจ้าของ Riot Games ผู้พัฒนา League of Legends มีหุ้นใหญ่ใน Epic Games ผู้พัฒนา Fortnite และยังลงทุนในบริษัทเกมอีกมากมายทั่วโลก เรียกได้ว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการเกมระดับโลกเลยครับ
ว้าว ไม่น่าเชื่อเลยว่าบริษัทเดียวจะครอบคลุมได้ขนาดนี้ แล้วในแง่ของการลงทุนล่ะคะ Tencent มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอะไรบ้าง
Tencent เนี่ยมีกลยุทธ์การลงทุนที่ชาญฉลาดมากนะครับ พวกเขาลงทุนในสตาร์ทอัพและบริษัทเทคโนโลยีที่มีศักยภาพสูงมากมาย ไม่ใช่แค่ในจีนนะครับ แต่ยังรวมถึงบริษัทต่างประเทศด้วย อย่างเช่น Tesla Spotify และ Sea Group ผู้บริหาร Shopee และ Garena ทำให้พวกเขามีอิทธิพลและส่วนแบ่งการตลาดในหลากหลายอุตสาหกรรมครับ
ฟังดูแล้ว Tencent ไม่ได้มองแค่ธุรกิจของตัวเอง แต่ยังมองหาโอกาสในการเติบโตผ่านการลงทุนในบริษัทอื่นด้วยนะคะ แล้วด้วยความยิ่งใหญ่ขนาดนี้ Tencent ต้องเผชิญกับความท้าทายอะไรบ้างคะคุณทีโอ
ความท้าทายหลักๆ เลยก็คือการแข่งขันที่รุนแรงในตลาดจีนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคู่แข่งอย่าง Alibaba และ ByteDance ที่ต่างก็มีแพลตฟอร์มและบริการที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้การกำกับดูแลด้านเทคโนโลยีในจีนที่เข้มงวดมากขึ้น จากรัฐบาลจีนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อบริษัทของ Tencent อย่างมากในช่วงที่ผ่านมาครับ
ใช่เลยค่ะ การกำกับดูแลด้านเทคโนโลยีในจีนเป็นเรื่องที่ทั่วโลกจับตามอง แล้วในอนาคต Tencent จะมีทิศทางเป็นอย่างไรต่อไปคะคุณทีโอ
เท่าที่มองนะครับ Tencent ยังมีศักยภาพในการเติบโตสูงครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการขยายตลาดไปยังต่างประเทศ และการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง AI Cloud Computing และ Metaverse ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
นั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆ จาก Tencent อีกมากมายเลยใช่ไหมคะ
ผมคิดอย่างนั้นครับ Tencent มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและทรัพยากรที่แข็งแกร่งทำให้พวกเขาสามารถปรับตัวและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ Tencent เป็นยักษ์เทคผู้สร้างโลกดิจิทัลของจีนอย่างแท้จริงครับ
เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยค่ะคุณทีโอทำให้เราเห็นภาพรวมของ Tencent ได้ชัดเจนมากขึ้น
ผมหวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากเรื่องราวของ Tencent ในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ
สำหรับวันนี้มินตราและทีโอต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้าของ FinSight AI นะคะ
สวัสดีครับ